สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ Before and After ตอน 2 ก่อนเชื่ออยู่ในอาดัม หลังเชื่ออยู่ในพระคริสต์ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 22 เพราะว่าในอาดัมคนทั้งปวงตายฉันใด ในพระคริสต์คนทั้งปวงจะได้รับชีวิตบังเกิดใหม่เหมือนพระองค์ฉันนั้น ก่อนเชื่ออยู่ในอาดัม หลังเชื่ออยู่ในพระคริสต์ ก่อนเชื่อวิญญาณอาศัยอยู่ในดินแดนของเนื้อหนัง ใจจดจ่อที่กิเลสตัณหาของเนื้อหนัง ร่างกายเดินตามอิทธิพลของกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง หลังเชื่อ วิญญาณอาศัยอยู่ในอาณาจักรของพระวิญญาณ ใจจดจ่อที่พระวิญญาณ ร่างกายดำเนินตามพระวิญญาณ หรืออาจถูกหลอกล่อลวงให้ทำตามอิทธิพลของกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง ความรอดในพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่แค่การอภัยในความบาปให้กับเรา หรือแค่ยอมรับเราเป็นลูกของพระองค์เท่านั้น แต่หมายถึงความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวตนทางวิญญาณของเรา คือการเปลี่ยนแปลงสถานะและที่อยู่อาศัย และการบังเกิดใหม่ ซึ่งเป็นฤทธิเดชอำนาจของพระเจ้าที่เนรมิตสร้างขึ้นใหม่ในวิญญาณของเรา ข่าวดีของพระเยซูคริสต์จึงเป็นฤทธิเดชที่ทำให้ผู้เชื่อนั้นได้รับความรอด ไม่ได้เกี่ยวกับความประพฤติหรือการกระทำใดๆ พระเจ้าอวยพรครับ